สวัสดีครับผมวันนี้ก็ unbox นะฮะ Strike Gundam บวกชุดอาวุธปีกหลัง เรียกอันนี้แหละ ไม่เรียกเยอะ โอเคครับ ก็คือปีกมันจะโหดมากขึ้นนะฮะ จะมีปืน blaster อยู่ด้านหลังนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มี heavy gun อยู่ตรงโล่นะฮะ ก็เรียกง่ายๆคือเป็น อาวุธหนัก นะฮะ ตัวนี้เป็น master grade นะครับ แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นการ unbox อย่างเดียวไม่มีการประกอบแต่อย่างใด ส่วนคลิปการประกอบก็เดี๋ยวจะไปแยกทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เปิดออกมามีอะไรบ้าง เปิดออกมาจะมี Strike Gundam ตัวนี้นะฮะ คู่มือกันต่อนะ ก็จะมีประมาณนี้ แผงมีไม่เยอะนะฮะ แผงมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มี 13 อันนะฮะ มานี้เลยนะ อันนี้น่าจะเป็นพีbandai หรือเปล่าวันนี้ผมไม่รู้ นี่ฮะชุดปีก นะฮะ ได้ความอนุเคราะห์มาจากรุ่นพี่เขาส่งมาให้ประกอบ ผมก็เลยมา unbox ให้ดูนะฮะ ซึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่ของที่แถมมาจากกล่อง แต่ว่าซื้อมาต่างหาก นะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ แต่อันเนี้ยคือของจริง สติกเกอร์พร้อม decal น้ำ อันเนี้ยของมาจากกล่องนะฮะ แผงมีทั้งหมด 18 แผงเริ่มนับกันเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อีกแล้ว นับไม่ครบอีกแล้ว ก็น่าจะตอบครบแหละ ผมน่าจะมีแผงอยู่ด้านใน แต่ว่าผมยังหาเจอนะ น่าจะมีกล่องที่มี3แผง นะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ มันจะมีความสั้นเพียงเท่านี้ เพราะว่าเป็นแค่แกะกล่องนับแผงนะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา หรือว่าสมัครสมาชิก หรือว่าจะโดเนท Super Thanks ใต้คลิปก็ได้ และช่องเราก็มีสปอนเซอร์อย่างไวรัสมินิโฟวิลนะครับ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยานะฮะ เลือกชมเลือกดูเลือกช็อปได้นะครับ ใครทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% หรือถ้าใครอยากจะใช้ coin ของ Shopee ก็มีลิงก์ของร้าน Shopee เป็นร้านไวรัส mini4wd เช่นกันนะฮะ แต่ไม่ได้ส่วนลดนะ ทักไปทางช่องเขาก็ไม่ได้นะ เพราะเป็นของ Shopee นะ ยกเว้นทางเพจอย่างเดียวเท่านั้น ครับผม ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ